เอาต่อมาพี่น้องม้วนกวดคัว เริ่มต้นม้วนกวดคัว เสียบแล้วก็มัด มัดจั่งใดก็ได้ว่าแต่มันอยู่
อืม
พับเข้าคือตุ๊แต้วะ
แล้วแต่จังหวะของมัน
บ่บิดบ่
บิดอยู่สุดหน่อยนะ
เอาแต่หน่วยคิดอยากบิดคิดบ่อยากบิดเอาติ ม้วนกวดคัวเด้อพี่น้อง
โอ้
เข็มบ่ดีมันเป็นซั้นล่ะเข็มมันสั้นแล้วมันเวลาเราแทงแล้วมันบ่มีแรง
อืม
ของข้อยใช้แต่เข็มเจ๊กหั้นแหล้ว ก้นมันก็น้อยดี
น้อยดีอะนะ มัน
หน่วยละห้าเอาอั่น
ยี่ลมบ่เสือกอันนี้ยังว่าคิดอยู่
เอาก็เชือกอันนี้แหล้วข้อยอั่น
บ่
นั่นน่ะข้อยม้วนก็เชือกอันเดียวกันนี่ล่ะ
ได้อยู่บ่
ได้
เนี่ยเข้าอยู่
เราก็ อั่น ยำยำยำส้นมันให้มันแปะๆแล้วก็สอดเข้าโลดแหล้ว
อืม
แล้วก็ดึงไปเลยแล้วข้อยก็ใช้แต่อันนี้ล่ะตลอดนะ ด้ายรุ่นนี้ก็ได้ด้ายรุ่นเขียวนี่ก็ได้
เห็นอีกบาทนี้ก่อนค่อยจะไปซื้อเอาดอก
ซื้อห้าบาท
ดวงเท่าไหร่บุ
ห้าบาท
บ่แพงได้แล้วเนาะ
อืมข้อยซื้อมาสองดวง ซื้อมาสามดวง ดวงหนึ่งหัก ดวงหนึ่งข้อยก็มาเฮ็ดอั่น ซอกหยังอีก อันเด้อยู่ตักเจ้าหั้นเด้
เอ้านี่สิละ นึกว่า
โอ้ยเฒ่ามาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
เท่าไหร่แล้วล่ะ
ดวงหนึ่งข้อยก็เอามาเฮ็ดเข็ม ดวงหนึ่งข้อยก็เอามาใส่ด้ามไว้แทงคือเจ้านี่ล่ะ
อืม
<laughs> เฮ็ดใส่ด้ามไว้เป็นเหล็กซี่ ดวงหนึ่งนะ
สิบห้าบาท
ดวงหนึ่งหักถิ้ม <laughs> เอาใส่ด้ามเฮ็ดอันแหลมหั้นล่ะเฮ็ดอันเหล็กซี่ล่ะ แล้วมันไปแทงวิธีใดบุมันโลดหัก
อืม
แทงตีนของเขาอะนะ ไม้อันนั่นน่ะไม้มูกน่ะ มันโลดหัก
แม่นแล้ว
<laughs> หักแล้วแล้วถิ้ม แล้วก็เลยเอาอีกอันใหม่มาเฮ็ด แล้วก็อันหนึ่งก็เอาไว้เฮ็ดเข็ม โอ้ยใช้จนลืมหลังยังบ่ทันอันนั้นปานนี้ ยังบ่ทันร้างปานนี้บ่ทัน
ดึงง่ายคันเวลามัน
อืมมันม่อนดี
อืม
มันอัน
ม่วนมันมื่น
คน อืม มันหั้งมื่นหั้นล่ะ
มันไปเร็วเขาดึงนะ
เข็มน่ะ
มะเขือนี่
เออ
อันนี้คาก้นเนี่ย
คาก้นนั่นแหล้วนะเจ้าบ่ตะไบสีก้นมันออกจักหน่อยเว้ย
สี่อยู่
สีอยู่บ่อ๋อมันนั่งก้นมันใหญ่เนาะ
อืม
เหล็กกันจ้องมันเป็นซี้ล่ะ
มันสี่มันนะมันจะไปหัก
มันเป็นแหวๆนึงเด้
หักหูหันเสนะ
เออ คันสีออกอันบางหลายก็สิไปหักหม้องรูคือว่านั่นล่ะ
อืม
บ่คันอันมันยาวกว่านี้เราจับได้เต็มมือหั้นก็มันก็สิดึงอันง่ายกว่ากันอยู่
อืม
อันนี้ดึงมันก็หลุดแล้วเนี่ยมันมิ่นเนาะมัน
อืม
นั่นน่ะ เนี่ยมันสั้นๆหนึ่งอะ ไอ้งามสิบ่หลุบลงหลุมบ่ตู้คอมันคือจั่งบ่แหวแท้
บ่ลุกเฮ็ดบ่ให้มันลุกก็บ่ลุก
เอาอันนั้นเอาบ่เอาไม้ตอกมัดไว้เอาบ่
หมดแล้วเอ็ดให้มันสีคับๆก่อนสัก
บ่
ไปใส่บ่นั่นนะ บ่ลุกบ่เป็น
ม้วนของพี่น้อง
มีสารกระตาบ่นะ
บัดนี้สานกะตาว่ะ
เอ้าเขาสั่งแล้วที่จังได๋มันได้เงินพร้อมด้วยนั่นนะ
อืม
ไปให้เขาก็เอารถเด้นอนบ่ล่ะ
อ๋อสาน
ผู้เขามักนะ
ข้อยกำลังทำการเกษตรอยู่ช่วงนี้ <laughs> กาเบี้ยกะหล่ำ กาเบี้ยกะหล่ำสามถาดกับใส่กระป๋องไว้อีกอันหนึ่ง ขายไปก็ อ้าวใครอยู่ตั่วล่ะได้ขายอยู่ตั่วล่ะ เฮ็ดเล่นๆก็ได้ บัดนี้ อั่นกาเบี้ยพริกบัดนี้เขาเจ้าถามหาพริกก็เลยสิกาเบี้ยพริก
อืม
กาเบี้ยกาแล้วล่ะมื้อวานนี้กาได้สามถาด ถาดหนึ่งก็ร้อยร้อยสี่หลุม ถาดหนึ่งร้อยสี่หลุมสามถาดก็สิเป็น สามร้อยสิบสองหลุม ว่าสิกาอีกหลุมหนึ่งอยู่โอ้ว่าสิกาอีกถาดหนึ่งอยู่
ผู้ขี้คร้านกามันก็ ได้ซื้อปลูกเอา
เออมันเขาเจ้าก็ คนเฮ็ดมักง่ายเนาะซุมื้อนี้เนาะ
อืม
บัดนี้สิกาอีกถาดหนึ่งเพราะว่าในมันเหลืออยู่ ในมันเหลืออยู่หั้นสิได้อีกจักถาดหนึ่งเนี่ยกาอีก
ได้บักพริกเครื่องเสีย
โอ้ยมันก็คือกันหั้นล่ะ
บ่ปลูกนำบ้านเนาะ
อืม แล้วกาบักพริกนี่ขึ้นแล้วก็ สิกาบักเขือบักเขือกับบักพริกนี่มันคู่กัน เฮ็ดเล่นไปนะ <coughs> กาบักเขือจักสามถาด
เอ้าดึงบ่ไป
สิเอาบักเขือขาวถาดหนึ่งหรือสิเอาสองพู้นบ่บักเขือขาว คนกินแต่บักเขือขาวเดะซุมื้อนี้เนาะ
อืม
แล้วก็สิเอาบักเขืออั่น ยาวหั้นก่อ
เออ
บักเขือยาวมีสองอย่าง อย่างหนึ่งสีเขียว อย่างหนึ่งสีแหล่ๆปังๆหั้นก่อ ล่ะว่าสิเฮ็ดสองอย่าง แล้วก็บักเขือป้อมบักเขือนั่น แต่ว่าบักเขือคางกบหลายๆนั่นคนบ่ค่อยกินแล้ววะเดี๋ยวนี้บ่มีไผปลูก
กินแต่บักเขือขาว
อืม คนบ่ค่อยปลูก
ตลาดเขาก็บอกเอาบักเขือขาวมาขาย
อืม เขาปลูกแต่บักเขือขาว นี่ล่ะสิกล้าไว้เขาเจ้าซื้อไป บ่เขาเจ้าก็บ่ซื้อผู้ละหลายเดะ
บ่หลาย
ซื้อผู้ละเก้าเบี้ยสิบเบี้ยนี่ล่ะ
อืม
ไปปลูกไว้นำสวนข้างบ้านอิหยังไปทำนองนี้นะ ผู้ใดมีสวนครัวจักเล็กน้อย
กับบักเขือยาวหั่นอีกก็ได้ขายอยู่
เออ บักเขือยาวก็สิกล้า ไปป่นกิน สิเฮ็ด
ป่นที่แจ่ว
สิกล้าขาย คันมีผู้ถามแนวอื่นก็สิกล้าแนวอื่นอีกซั้นเดะคิดว่าตั้งไว้ยายไว้นำเดินบ้านแคบแคบ
ปีนั้นบัก
<laughs> เฮ็ดอย่างละหลายบ่ได้
นี่สองสามปีหลังมัน สี่ปีหลังแล้วล่ะว่าสิก็ได้
อืม
ศาสตร์อันปลูกไว้แล้วเขามาลักกีมองมันนะ
อืม
บักเขือยาวเนี่ย
อืม
พอกล้าคือมึงว่านี่ล่ะ
กล้าใส่ถุงปลูกใส่ถุงดำก็ได้คันว่าพื้นผู้บ่มีพื้นที่นะ ปลูกไว้นำเดินบ้านคือปลูกดอกไม้ปลูกอิหยังนี่
เขากล้าไว้แล้วเขาก็จีมจีมเพาะไว้
อืม คิดว่า
เขาเลยไปลักเอาของมัน
<laughs> ซุมลักกินน่ะติ
อืมถึงอยากได้มัน
เอ้า กล้ากล้าบักโมกินตะหลาไว้สี่สี่สี่กระโปะเอาน่ะกล้าใส่กระโปะเดะ
อืม
มันเอาวัสดุหาได้ง่ายง่ายหั้นนะ กล้าบักโมสี่กระโปะแล้วก็ไปกล้าบักอึ สี่กระโปะกล้าบักแตงแตงไทยนี่ก่อ
อืม
สี่กระโปะแล้วก็ไปกล้าอัน หยังอีกวะมื้อนั้นน่ะ อิหยังบักแตงบักโม บักอึ เออ เออสามอย่างนี่ล่ะแล้วสิ สิกล้าบักต้นหอมอยู่มันยังบ่ทันมีในอยู่สิซื้อในบักต้นหอม จักซองก่อน สิไปซื้อในบักต้นหอมมาซองหนึ่งแล้วก็สิมากล้า สิเอาไปปลูกไว้ ไร่นาโนนหั้นนะ
มันมีขายว่ากันหอมๆนะ
มีในมันมีเบิดนั่นล่ะ
บ่
เออสี่ห้าเม็ดนี่ล่ะสิบบาทยี่สิบบาท
อืม
อันไปปลูกไว้ไร่นาโนน
มันมาแล้วตัวไปหัน
มื้อใดมื้อใดออกไป อั่นนาก็สิเอาน้ำใส่ซาเล้งไปแล้วก็สิไปเทจอกใส่
กูกำลังงัดอยู่มันก็บ่แหวปานใดเนาะอันนี้ก็ได้
อืม ได้อย่างละสามขุมสี่ขุม เอาเบิ่งของแต่ว่าหากเว้าเรื่องเกษตร
มันผสมกันไปหั่นละ
พาเบิ่งของแต่เว้าเรื่องเกษตร <laughs> ปวดหัวเดะซุมเบิ่ง อ้าวสิพาเบิ่งเรื่องใดน้อเนี่ยสิว่าเดะ
แบบนี้
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งของก็ได้เบิ่งของก็เบิ่งไป
<laughs> เล่นละคร
ม้วนก็นี่
เล่นละคร
เออม้วนก็นี่ล่ะบีบไปบีบไปจั่งซี้ล่ะ
โอ้ บีบบีบไปแล้วก็บีบไป
เกี่ยวไปบีบไปจั่งซี้น่ะเออ นี่หัดไปเป็นช่วงเป็นช่วงจั่งซี้ล่ะม้วนก็ได้ ผู้คันผู้ใดเบิ่งดู๋ก็สิรู้แล้วล่ะว่าเฮ็ดจั่งใดม้วนกวาดครัวจั่งใด
อืม ก็พอดูแล้วล่ะวะ
เออเพราะว่ามันหลายคลิปเนาะ
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ดูเฮ็ดบ่เป็นมันก็เป็น
อืมมันบ่ยากดอกว่าพื้นเฮ็ดของหมู่นี้แบบเก่าตลอด อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องบ้านเราได้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนโอ้มาแต่วัดว่าตู้อยู่ไสล่ะรถน่ะว่า
เพื่อนอยู่พุ่นหมอ
คือบ่เอาขึ้นมาเทิงพี้
เออมันจะได้เหาะ
บ่โอ้สิไปไสอีกเอ้อพ่อตู้หมาย
ไปทักที่แล้ว
ไปจังหันมาแล้วบาดนี้โอ้แต่ขาเพิ่นแขนเพิ่นเซานี่เพิ่นเหาะเก่งเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ